คนที่ทำให้คุณเสียใจ เขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะ ชัดเจนจริงจังจริงใจ ร่าเริงสดใสนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เป็นคนที่เชื่อในผลกรรมเวรกรรมก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบการโกหก ชอบอะไรที่ชัดๆเคลียร์เคลียร์เท่าไหร่ยิ่งดี ชัดเท่าไหร่ยิ่งดี มีคนสำคัญมีเรื่องสำคัญที่อยู่ในหัวใจของคุณที่คุณเกาะไว้กุมไว้ไม่ปล่อยมือนะคะ สำคัญมากๆด้วยนะคะแล้วก็มีความเจ็บปวดความเสียใจความกังวลคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับปะปนอยู่ในความรู้สึกของคุณในตอนนี้ด้วย แม้ว่าพื้นฐานจะเป็นคนที่ร่าเริงเป็นคนที่สดใสเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ แต่ก็มีเรื่องราวที่บั่นทอนกำลังใจของคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ เรามาดูกันว่า คนที่ทำให้คุณเสียใจเขาคือใครนะคะ ใครที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดกังวลใจคิดมากนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ในตอนนี้ เขาคือใครนะคะ Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Justice พลังงานของคนราศีตุล The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน ราศีตุล ราศีกรกฎนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนดุ เป็นคนเด็ดขาดชัดเจน ยุติธรรมจริงจังจริงใจ คำไหนคำนั้นบางครั้งอาจจะพูดตรงจนเป็นขวานผ่าซากเลยนั่นเอง แต่ว่าตรงแบบนี้บางทีอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคุณก็ได้ ไม่ให้ความหวังเลยนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนมากๆ เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่โกหก หรือว่าโกหกใครไม่เป็น ไม่ชอบการโกหก ไม่โกหกใครเลย แล้วก็คำพูดคำจาการกระทำก็คือไม่อ้อมเลย บางครั้งอาจจะกลายเป็นไม่ค่อยรักษาน้ำใจก็ได้เหมือนกันนะคะ พลังงานของเขาคนนี้ หน้าที่การงานค่อนข้างโอเค แล้วก็มีความขยันปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอด้วยนะคะ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่คิดหน้าคิดหลังเหมือนกันนะคะ ข้อเสียของเขามีอย่างเดียวก็คือบางครั้งอาจจะตรงเกินไป หรือว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะคำว่าไม่พร้อมที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ ไม่ใช่เพราะมีคนอื่น แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะปัจจัยภายในของตัวเขาเอง ใจเขาเองก็ได้เหมือนกันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เหมือนกับว่าคุณอยากได้สถานะที่ชัดเจน คุณอยากได้ยินอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขา อยากได้ยินคำว่ารัก หรือว่าอาจจะได้ยินเกี่ยวกับเป้าหมายที่เขาต้องการนะคะ มีคุณอยู่ในเป้าหมายในอนาคตของเขาไหมนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาดูเหมือนว่า เขายังคงรักอิสระ หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังอยากทำในส่วนของความชัดเจนในความสัมพันธ์ เหมือนตอนนี้ยังคงมีความลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะรับปาก ไม่กล้าที่จะสัญญาอะไรเลยนั่นเองนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทั้งๆที่ก็คบหากันมาแล้วก็รู้จักกันมาสักพักแล้วนะคะ ยังคงเป็นคนพิเศษ แต่อาจจะไม่ใช่คนรู้ใจ ยังไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คนรัก คุณอยากได้ยินคำนั้น แต่ว่าเขายังไม่ให้กับคุณ หรือว่าคุณยังไม่เคยได้ยินจากเขานะคะ ทั้งๆที่เป็นคนชัดเจน แต่ว่าไม่เอ่ยคำนี้ออกมากับคุณ ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะรู้สึกเหมือนเสียเวลาหรือเปล่าด้วย มีคำถามถามใจตัวเองตลอดเวลาว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้คุณจะเสียเวลาไปเปล่าๆไหมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนี้นะคะ คิดอะไรอยู่นะคะ คนคนนี้คนที่ทำให้คุณเสียใจคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่นะคะ Strength นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าชอบทำอะไรที่ต้องชัด ต้องเคลียร์ ต้องชัวร์ก่อน เหมือนกับไม่อยากจะให้ความหวัง โดยที่ตัวเขายังไม่กล้ารับปากว่าเขาจะทำได้ตามที่สัญญาหรือเปล่าก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนหวานสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ เน้นการกระทำมากกว่าคำพูด แล้วก็เป็นคนที่คำนึงถึงผลระยะยาว เป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตมากๆด้วยนะคะ บางครั้งหน้าตาของเขาอาจจะนิ่งมากๆด้วย นิ่งจนคุณคาดเดาอารมณ์ไม่ค่อยได้ เป็นคนหน้าเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ ชีวิตมีแต่งานกับงาน บ้างานด้วยนะคะ เด็ดขาดนะคะ ชัดเจน กล้าตัดสินใจ ดุ ชอบความเป็นผู้นำ ชอบควบคุม ชอบที่จะชัวร์ชอบที่จะ มั่นใจอะไรก่อนนั่นเองนะคะ จริงๆ คนคนนี้ไม่มีใครเลยนะคะ ชีวิตของเขามีแค่คุณเท่านั้นนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนาะมีแค่คุณกับงานเท่านั้น แต่ว่าเขาอาจจะอยากได้ความชัวร์ความมั่นใจ ความมั่นคงในชีวิตของเขาก็ได้ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนอยากเป็นคนควบคุม เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับเป็นคนที่เสพติดความพร้อม ต้องพร้อมก่อนถึงจะทำแบบนี้ ต้องพร้อมก่อนถึงจะไปอีก step หนึ่งนั่นเองนะคะ จะต้องมีความพร้อม ไม่ไปแบบครึ่งๆกลางๆนั่นเองนะคะ ถามว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไง เหมือนกับเขาไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรผิด หรือว่าเขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เหมือนกับเขาไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรผิด หรือว่าทำอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอยู่ในตอนนี้ เหมือนกับโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ความพร้อมของตัวเองนะคะ จนกว่าเขาจะพร้อม จนกว่าเขาจะมั่นใจ เขาก็จะเอ่ยกับคุณออกไปนั่นเอง พลังงานที่ขึ้นมาเขาก็ไม่ได้มีใครนะคะ ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้ มีแค่คุณแล้วก็มีกับงาน ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตมากๆ เป็นคนที่ไม่ล้อเล่น เป็นคนที่ไม่รับปากอะไรส่งเดช แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือ คุณอยู่กับคนจริง คนจริงๆที่สิ่งที่เขาแสดงออกมา กับสิ่งที่เขารู้สึกภายในใจ คือคนเดียวกัน ความรู้สึกเดียวกันที่ไม่ต้องเสแสร้ง ที่ไม่ต้องคิดว่าภายใต้หน้านิ่งๆของเขา เขารู้สึกอะไรยังไงนะคะ เขาพูดอะไร เขาบอกอะไรกับคุณ ถึงแม้ว่าเขาไม่สัญญาถึงเรื่องราวในอนาคต หากว่าเขาบอกอะไรกับคุณในวันนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เขารู้สึกในวันนี้จริงๆ เขาบอกอะไรกับคุณ การแสดงออกที่เขามีให้กับคุณนะคะ ก็เป็นความรู้สึกของเขาแบบนั้นจริงๆนั่นเอง ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขายังไม่พร้อม แต่ว่าความไม่พร้อมของเขา เขาก็ไม่ได้มีใครคนอื่น หรือว่าไม่ได้รับใครคนอื่นเข้ามาในหัวใจของเขา ก็มีแค่คุณเพียงเท่านั้นนะคะ หากเขาบอกเขาชัดเจนกับคุณ ก็คือเขาชัดเจนกับคุณ หากเขาบอกว่าเขาไปนั่นเขาไปนี่เขาไปพบเจอใคร นั่นคือความจริงทั้งหมด เพราะว่าคนคนนี้ไม่ชอบการโกหกอยู่แล้วนะคะ มีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวเอง ไม่ได้มีคนอื่น แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ขวานผ่าซากตรงเกินไปจนอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคุณก็ได้ ยิ่งหากคุณขอให้เขาสัญญาหรือว่า พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคต คนคนนี้แทบจะไม่เอ่ยออกมาเลย เพราะว่าอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ให้ดูกันไปวันต่อวันนั่นเอง เขาเจ็บปวดเสียใจไหมที่ทำให้คุณเสียใจ บางทีตัวเขาเองยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณคิดมากเป็นกังวลอยู่ในวันนี้ในตอนนี้ หรือว่าความรู้สึกของคุณในตอนนี้ หากว่าคุณอยากให้เขารู้บางทีคุณอาจจะต้องบอกกับเขาไปตรงๆนั่นเอง เป็นคนที่ตรงมากจนบางทีอาจจะหลงลืมละเลยที่จะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ